หลวงตาตอน รถเมล์สายดงละคร ดงละครเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในดงไม้ในเขตจังหวัดนครนายกถัดเขื่อนนายกไปทางใต้เล็กน้อย มีอาณาบริเวณเกินพันไร่ เป็นชุมไม้ใหญ่น้อยตามสภาพดงสมชื่อ แต่ความเป็นอยู่ของชาวบ้านหาได้เป็นชาวดงไม่เขาอยู่ดงอย่างผู้มีวัฒนธรรม ปกปักรักษาดงไม้ไว้เสมือนร่มชายคาเรือนอันบรมสุขของเขา ทำให้ดงละครมีธรรมชาติรื่นรมน่าอาศัยเขาไม่เคยคิดว่าป่าไม้เป็นสัญลักษณ์ของความป่าเถื่อนเหมือนบางคนที่เห็นแก่ได้ ใช้นิสัยป่าเถื่อนเที่ยวทำลายดงเสียแม้รัฐบาลออกกฎหมายคุ้มครองและปราบปรามแล้ว ก็ยังไม่วายมีข่าวที่ป่าเถื่อน การเดินทางเป็นงานจำเป็นของชีวิตธรรมชาติสร้างชีวิตให้เกิดมา ก็ได้มอบเครื่องเดินมาให้ด้วยปลาก็มีครีบมีหางนกก็มีปีก สัตว์ที่ไร้ปีกก็มีเท้าส่วนสัตว์ที่ไม่มีทั้งปีกทั้งเท้าซึ่งดูเหมือนธรรมชาติจะไม่น่าเอ็นดูเสียเลยก็ไม่ยอมหยุดนิ่ง หาวิธีเดินเอาจนได้เช่นงูก็เลื้อยทากหอยก็เอาหน้าคลานคลำไป ไม่ต้องง้อปีกง้อเท้าเพราะยังรักชีวิตถ้าหยุดเดินชีวิตก็หยุดด้วยฉะนั้นการก้าวไปข้างหน้าจึงเป็นเครื่องหมายของชีวิต แต่สัตว์ประเสริฐที่ธรรมชาติให้มามีทั้งสองเท้าบางคนไม่ยอมใช้นั่งงอมืองอเท้าเสียชีวิตจึงไม่ก้าวหน้าน่าอายหอย เป็นที่น่าสังเกตว่าสัตว์ที่เดินได้ไว มักเป็นสัตว์ที่ขยายวงดำรงพันธุ์ไว้ได้ดี ส่วนสัตว์ที่เดินช้ากำลังจะสูญพันธุ์ลงไปทุกวัน กฎธรรมชาติข้อนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าการขยันหมั่นก้าวไปข้างหน้าทำให้อยู่รอด มนุษย์เราไม่มีปีกและเท้าก็จำกัดเหลือเกินแต่ธรรมชาติก็หาได้ขาดความเอ็นดูมนุษย์ในเรื่องนี้ เพราะได้มอบเครื่องเดินที่วิเศษกว่าเท้ามาให้อย่างหนึ่งก็คือสมองถ้าใครใช้แต่เท้าก็เรียกได้ว่าใช้ธรรมชาติของมนุษย์ไม่สมบูรณ์และอาจได้รับความอัปยศ ฉะนั้นมนุษย์เราจึงไม่น่าจะน้อยใจ ว่าธรรมชาติให้เท้ามาน้อยเพราะเท้ามิใช่เครื่องหมายความเจริญของมนุษย์และเป็นที่รู้กันว่าถ้าใครเดินมากกว่าสองเท้ากลายเป็นสี่เท้ามนุษย์ไม่นับแย่หน่อย มนุษย์เป็นสัตว์โลกที่เดินได้ช้าแต่ก็แพร่พันธุ์ได้มากที่สุดทั้งนี้ก็เพราะมนุษย์ได้พยายามแก้ไขความช้าของตนเอง สมัยโบราณใช้ฝีเท้าสัตว์เช่นม้าช้างเป็นต้นทางเรือก็อาศัยแรงทอแรงพายและแรงลมส่วนทางอากาศยังนึกไม่ออกเห็นมีแต่คนในนิยายคือใช้เหาะเอาแต่ปัจจุบันนี้คนเราเดินได้ไวไม่แพ้ฝีเท้าของคนโบราณเลย ทางน้ำหรือใช้เรือที่ขับดันด้วยพลังเครื่องจักรไปได้ทั้งบนผิวน้ำและใต้น้ำทางบกก็มีรถนานาชนิดทางอากาศมีกี่ชั่วโมงก็รอบโลกนี่เพราะสมองทั้งนั้น หลวงตากำลังเดินทางด้วยเครื่องเดินจากมันสมองความจริงได้เดินมาแล้วกับรถเมล์สายดงละคร ไปได้รับความประทับใจมาในระหว่างเดินทางจากดงละครสู่กรุงเทพ ศาสนกิจพาหลวงตาไปสู่ดงละครให้ได้สัมผัสกับธรรมชาติและอัธยาศัยของคนที่นี่เป็นวันหนึ่งในเดือนกรกฎาคม แล้วก็จากดงละครด้วยรถเมล์ที่ต่ออย่างทันสมัยซึ่งมีวิ่งเชื่อมต่อกรุงเทพอยู่คันเดียวกำหนดออกจากดงละครเวลาหกนาฬิกาหลวงตาได้รับความกรุณา โดยเขาจัดที่นั่งให้ในตอนหน้ารถ พอจะพูดจาปราศัยกับคนขับได้อย่างดี วันนั้นเป็นเช้าที่ฟ้าชุ่มชื้นด้วยสายฝนบางๆตามปกติของฤดูกาลใกล้พรรษาพอผ่านพ้นประตูน้ำเขื่อนนายกมาแล้ว รถก็วิ่งมาบนคันคลองระบายที่ใช้เป็นถนนถาวร ผ่านบ้านชาวไร่ชาวนามาโดยลำดับ ระยะนี้รถก็ต้องหยุดบ่อยกว่าตอนอื่นเพื่อรับผู้โดยสารตัวเล็กๆที่มีเสื้อผ้าเก่าๆสวมอย่างเรียบร้อย แต่มันคงจะเป็นชุดที่ดีที่สุดสำหรับเขาทุกคนมีกระเป๋า บางคนก็ยังแถมมีปิ่นโตหรือไม่ก็หม้อหิ้วเล็กๆที่บรรจุอาหารติดมือมาด้วย เนื่องจากฝนตกปรอยๆไม่ขาดสายบางคนจึงมีหมวกแม้กระทั่งงอบครอบศีรษะกำบังฝนตามมีตามได้ แต่หลายคนยอมเปียกเขายืนรวมกันเป็นกลุ่มๆเพื่อรอโดยสารรถเมล์ เมื่อรถหยุดรับเขาครั้งใดก็จะพากันทยอยขึ้นช้าๆอย่างสงบเสงี่ยม ไม่มีเสียงเอะอะเจียวจ้าวหรือลุกลี้ลุกลนผู้โดยสารตัวเล็กๆนี้ท่านคงจะเดาออกถูกแล้วเขาคือนักเรียนประชาบาล เด็กเล็กๆเหล่านี้ทำให้หลวงตาต้องเลี้ยวกลับหลังหลายครั้งได้เห็นเขาขึ้นมานั่งแทรกกับผู้โดยสาร บางคนก็ต้องยืนมีผู้โดยสารหลายคนสละที่นั่งให้ด้วยความกรุณา กิริยาอาการของเขาเป็นไปด้วยความสงบเสงี่ยมดวงตาแจ๋วกระพริบทีราวกับมีความสำนึกคารวะและเจียมตัว เงียบกริบตลอดระยะที่โดยสารจนกระทั่งถึงจุดหมายที่เขามุ่งมาคือศาลาวัดตั้งอยู่ริมถนน ซึ่งเขาใช้นั่งหลบแดดหลบฝนเรียนหนังสือ ไม่ทราบว่ามันจะคุ้มได้ดีหรือเปล่าเพราะเท่าที่สังเกตเห็นมันเก่าและเต็มที เมื่อรถหยุดสนิทตัวน้อยๆเหล่านี้ก็พากันระบายตัวเองลงจากรถด้วยกริยาอาการสุภาพเรียบร้อยเช่นเคย จนกระทั่งเหลือแต่ผู้โดยสารที่แท้จริง ยังก่อนท่านเขาไม่ได้รีบวิ่งเข้าโรงเรียนอย่างที่น่าจะวิ่ง เขายังพากันยืนเข้าแถวเรียงหนึ่งอย่างได้ระเบียบทั้งที่ฝนโปรยอยู่อย่างนั้นแหละหันหน้ามาทางรถเมื่อพร้อมกันดีแล้วเขาก็จะพากันย่อกายน้อมศีรษะแสดงคารวะมายังรถและเปล่งเสียงพร้อมกันว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะแล้วก็วิ่งเข้าสู่โรงเรียน จะไม่ให้วิ่งอย่างไรเล่าท่านเพราะฝนมันทำให้เขาหนาวและเปียกชื้นอย่างนั้น หลวงตาเห็นผู้โดยสารในรถหลายคนยิ้มอย่างสดชื่นเราเป็นคนเดินทางเหมือนกันเดินทางก็ต้องการความเร็วด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าตัวเล็กหรือตัวโต เราแยกทางกันแล้วผ่านมาพบกันเท่านี้เพราะต่างจุดหมายกันนี้ แต่ใจของหลวงตายังไม่ยอมแยกจากเด็กเหล่านั้นไปง่ายๆแม้ตัวจะเล็กๆดำๆขมุกขมอมเกือบจะหาความน่ารักไม่ได้ในเรือนกายแต่กิริยาอาการอันสงบเสงี่ยมและอดทนของเขา ทำให้เกิดความเวทนาสงสารอย่างจับจิตจับใจ อดไม่ได้ก็เลยชวนคนขับรถคุยถามเขาว่า เด็กๆโดยสารรถคุณทุกวันหรือครับเขาตอบ คุณเก็บค่าโดยสารแปลกนี่เก็บเสียงขอบคุณแทนสตางค์ เขาปลายสายตามาทางหลวงตานิดหนึ่งอึ้งไปชั่วขณะแล้วพูด ที่แกเข้าแถวทำความเคารพนะความจริงแกไม่ได้ทำความเคารพผมหรอกครับ อ้าวแล้วแกทำความเคารพใครล่ะ ผู้โดยสารครับ มันเกี่ยวอะไรกับผู้โดยสารหรือกับรถของคุณนี่ ถูกละครับข้อนั้นแต่ผมรับบริการเขามันก็เหมือนรถของเขาตลอดทางที่เขาโดยสารเสียเงิน ตอนนี้หลวงตาต้องอึ้งบางชาวรอยเขาจะสังเกตอาการออกจึงกล่าวต่อไปว่า บางคนเขารำคาญที่ผมโอเอชักช้ามีธุระด่วนจะไปไวๆก็มัวมากังวลหยุดรับเด็กเสีย ความจริงจะไม่รับเพื่อเอาใจผู้โดยสารที่เสียเงินก็ได้แต่ผมสงสารเด็กก็เลยต้องหาทางแก้ไข ไม่ให้เด็กอยู่กระจายกันโน่นคนนี่คนเหมือนก่อน ให้มาคอยรวมกันเป็นจุดๆจะได้ไม่ชักช้าเสียเวลาและให้ช่วยกันระวังรักษามารยาท อย่าให้เป็นที่รำคาญแก่ผู้โดยสารเขา เมื่อถึงโรงเรียนแล้วก็เข้าแถวโค้งแสดงความขอบคุณผู้โดยสารเสียก่อน ตั้งแต่นั้นมาก็แก้ปัญหาความชักช้าน่ารำคาญได้พอใจด้วยกันทั้งฝ่ายผมเด็กและผู้โดยสาร หลวงตานึกโมทนาสาธุอยู่ในหัวอกเราคุยกันเรื่อยๆตามวิสัยของผู้ที่เริ่มจะนิยมในอัธยาศัยของกันและกัน เขาชื่ออะไรเป็นเจ้าของรถคันนั้นหรือเปล่าไม่ทราบ แต่ว่าเขาเป็นคนขับรถบริการประชาชน ที่มีอัธยาศัยร่าเริงอ่อนโยนร่างใหญ่แต่เสียงเล็กแหลมเหมือนผู้หญิง ฟังแล้วชวนสนุกครึกครื้นดีนักและที่สำคัญที่สุดก็คือเขาทำให้เด็กตัวดำๆขมุกขมอมเป็นเด็กที่มีจรรยามารยาทน่ารัก แสดงความกตัญญูรู้คุณด้วยเสียงที่น่าฟังเขาละอายความบูดบึ้งของใบหน้าคนขี้รำคาญ ให้กลายเป็นรอยยิ้มอย่างพึงพอใจเขาประกาศธรรมะที่เกิดผลมากกว่าโวหารอันคมคายของนักเทศน์เขาสร้างรากฐานแห่งความสัมพันธ์ของมนุษย์ด้วยน้ำใจมิใช่เงิน ที่ทำให้สังคมผูกพันกันด้วยอำนาจค่าจ้างแรงงานไป ทุกกระเบียดเวลาเหมือนสังคมทาสหลวงตาเพ้อฝันมากไปหรือ ที่พบเขาตามถนนหนทางชั่วครู่ก็เก็บมาสดุดียกย่องเสียเป็นคุ้งเป็นแคว หลวงตาต้องขอยอมรับว่าต้องเสน่ห์ชายผู้นี้เพราะมองเห็นว่าเสน่ห์ของเขา เป็นเสน่ห์ที่ลึกซึ้งมั่นคง และมีพลังที่จะช่วยปรับปรุงฐานรากแห่งสังคมได้ หากคนส่วนใหญ่จะหันมาสร้างเสน่ห์กันแบบนี้ให้มากๆก็ย่อมจะเป็นช่องทางให้บังเกิดสันติสุขโดยไม่ต้องไปนั่งประชุมสัมมนาการให้เปลืองน้ำลาย ความกตัญญูรู้คุณเป็นคุณธรรมสำคัญในใจคนเพราะบันดาลให้เกิดความคารวะและการเสียสละ เป็นรากฐานของมารยาทที่ดีงามเป็นสายใยที่ประสานความเป็นอยู่ของคนให้เกิดความแช่มชื่นและคงทน ฉะนั้นชายผู้นี้จึงเป็นพระเอกแห่งนิยายปราบคอมมิวนิสต์สำหรับหลวงตา การสำนึกในคุณเมื่อกล่าวโดยทั่วๆไปแล้วก็นับว่าเป็นอุปนิสัยอันหนึ่งที่บรรพชนซึ่งมั่นคงในหลักธรรมแห่งพระพุทธศาสนาได้อบรมปลูกฝังลงในชีวิตจิตใจลูกหลาน นับแต่เด็กไปทีเดียวโดยเฉพาะให้รู้จักคุณของมารดาบิดาครูอาจารย์ สมณชีพราหมณ์และองค์พระประมุขของชาติแท้ก็นับว่าเป็นการปลูกฝังตามตำรา อย่างจะมีผลก็อยู่ในวงจำกัดและผู้รับการปลูกฝังก็สำนึกต่อผู้มีคุณแก่ตน เพียงแต่ว่าเขามีหน้าที่ที่จะต้องเมตตาสงเคราะห์อยู่ตามปกติ แต่ถึงกระนั้นก็ยังช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างชีวิตเป็นไปอย่างราบรื่นเสมอมา ครั้นตกมาสมัยปัจจุบันซึ่งเป็นสมัยที่วัตถุเจริญจิตใจคนตกเป็นทาสของวัตถุจนเงยไม่ขึ้นข้าวทุกวัน โลกกำลังจะกลายเป็นตลาดเก็งกำไรใครจะทำอะไรให้ใครก็ต้องหมายถึงเงิน เงินคติที่ว่าเงินคืองานงานคือเงิน นี่แหละท่านทำให้ศิษย์ปฏิวัติอาจารย์ขึ้นมาใช้สอยนิดๆหน่อยๆก็แบมือ งานคือเงินครับอาจารย์ ใครจะมีนิสัยเป็นโพธิสัตว์แจกเงินแจกทองชาวบ้าน ที่ตนไม่มีหน้าที่จะเมตตาขึ้นมาก็พายระแวงว่ามีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลัง เมื่อไม่แน่ใจก็ต้องตั้งข้อสังเกตว่าวิกลจริตเข้าไว้ก่อน สอบสวนให้รู้แน่ว่ามาแสดงเมตตาต่อคนที่ไม่มีหน้าจะเมตตาน่ะมันเรื่องอะไร มันไม่ใช่ความผิดของผู้สงสัยดอกท่าน มันเป็นการบำเพ็ญตนที่ผิดคติแห่งยุคต่างหากและเป็นตัวอย่างยืนยันว่ามโนธรรมกำลังจะหมดความหมาย ทั้งยังจะกลับแปรปรวนเป็นของแสลงสังคม เห็นว่าน้ำใจเป็นสิ่งที่ไม่น่าวางใจ มันทำให้เป็นไปถึงเพียงนี้นี่แหละยุคพระศรีอานทางวัตถุที่ร่ำร้องยินดีกันนักหนา โรคที่ทำให้คนนอนไม่หลับก็คือความระแวง อาณาจักรที่วุ่นวายก็คืออาณาจักรของคนระแวงไม่มีใครจะไว้ใจใคร ถ้ากำจัดความระแวงเสียได้ก็จะช่วยให้อยู่เย็นเป็นสุขแต่จะทำได้ด้วยวิธีไหนในเมื่อโลกและบ้านเมืองย่างเข้ามาถึงยุคที่ต้องระแวงเช่นนี้ หลวงตาคิดเห็นว่าวิธีที่จะแก้โรคระแวงได้นั้นก็อยู่ที่ช่วยกันผ่อนคลายความเคร่งเครียดในคติแห่งยุคลงเสียบ้างโดยปลูกฝังนิสัยไว้วางใจกันอย่างมีรากฐานขึ้น วิธีเดียวกันกับชายขับรถปฏิบัติต่อเด็กตัวดำๆที่กล่าวมาแต่ต้น ทำให้เขาสำนึกว่าความเมตตาของคนที่ไม่มีหน้าที่จะเมตตาต่อเขานั้นก็มีอยู่ มิใช่จะมีอยู่ในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของเขาเท่านั้น การสร้างความสำนึกเช่นนี้ให้เขาย่อมจะเป็นทางให้เขาเป็นผู้มีนิสัยมองโลกในแง่ที่อบอุ่นงดงามมิใช่เป็นตลาดต่อรองหากำไรอย่างเดียว เห็นคุณค่าของสังคมที่กว้างกว่าครอบครัว ท่านก็ยอมรับมิใช่หรือว่าอุปนิสัยเช่นนี้เป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น ฉะนั้นจะไม่คิดช่วยกันสร้างอุปนิสัยของผู้เยาว์เพื่อวางรากฐานของสังคมในอนาคตขึ้นด้วยวิธีนี้ ท่านคิดว่าจะยังมีวิธีใดอีก เห็นคุณของสังคมที่กว้างกว่าครอบครัว ท่านก็ยอมรับมิใช่หรือว่าอุปนิสัยเช่นนี้ เป็นสิ่งที่จะช่วยทำสังคมให้น่าอยู่ขึ้น ฉะนั้นจะไม่คิดช่วยกันสร้างอุปนิสัยของผู้เยาว์เพื่อวางรากฐานของสังคมในอนาคตขึ้นด้วยวิธีนี้ท่านคิดว่ายังจะมีวิธีใดอีกเล่า จงมาช่วยกันเสียสละแสดงความเมตตาต่อบุคคลที่ท่านไม่มีหน้าที่จะเมตตากันบ้างเถิด เมตตาทำนองนี้จัดเดียว่าเป็นอัปมัญญาของชาวบ้านมีผลซาบซึ้งนักมันจะเข้าไปละลายทิฏฐิมานะความดื้อกระด้างในหัวใจเล็กๆสามารถที่จะทำให้เขามีมัญญาตนิสัย ที่นอบน้อมดีงามด้วยอำนาจความรู้สึกในเมตตาที่เขาไม่มีสิทธิ์จะเรียกร้อง แต่เขากลับได้รับหัวอกใครบ้างเล่าจะไม่ซาบซึ้งและตอบสนองด้วยความคารวะเชื่อฟัง และการเสียสละด้วยจิตเมตตาดังนี้ก็ยังจะมีส่วนช่วยเขาเติบโตขึ้นมาเป็นนักเสียสละโดยธรรมชาติด้วยอำนาจความกตัญญูต่อสังคมอีกด้วย เด็กๆที่กำลังอยู่ในสภาพที่ท่านจะพึงเมตตาเดี๋ยวรอคอยท่านเขาคอยท่านอยู่แล้วคอยอยู่ทุกหนทุกแห่งในท้องที่กันดาร และไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องเป็นนักขับรถเมล์สายดงละคร ท่านจะเป็นอะไรมีอาชีพอะไรก็ได้ขอแต่ให้เจียดแรงงานอันบริสุทธิ์เฉลี่ยแก่เขาบ้าง แทนที่จะก้มหน้ามองแต่หลานของท่านทางเดียวมาช่วยกันสร้างนิสัยของผู้เยาว์ให้เขารู้สึกต่อโลกหรือประเทศชาติว่าเป็นเสมือนครอบครัวของเขาเถิดและโรคระแวงที่ทำให้คนนอนตาไม่หลับก็จะถูกกำจัดลงได้สมปรารถนาในอนาคต แต่ว่าเขาไม่มีเหรียญตราไม่มีใบประกาศเกียรติคุณจะให้ท่านดอก นอกจากความสำนึกคุณที่แปรฉายออกมาเป็นจรรยาที่ดีเหมือนเด็กโรงเรียนประชาบาลศาลาวัดแห่งนั้น แต่ถ้าท่านเห็นว่ามันมีค่าไม่เท่าเหรียญตราหรือป้ายขององค์การสมาคมแล้วแน่ละท่านก็ย่อมจะทำไม่ได้ และเขาเหล่านั้นก็จะต้องโตขึ้นมาเป็นผู้มีนิสัยไม่ไว้ใจคน เกลียดชังคนมั่งมีและอาจจะเป็นอันตรายต่อลูกหลานของท่านในอนาคตก็ได้ใครจะรู้ ชีวิตการเดินทางเด็กๆเหล่านี้กำลังเริ่มย่างเขาเป็นผู้ขาดกำลังจึงไปได้อย่างเชื่องช้ายากที่จะทันโลก ท่านมีหนทางใดบ้างไหมที่พอจะช่วยเขาถึงจุดหมายได้โดยเร็วไวโปรดเมตตาเขาเถิด ช่วยให้เขาอยู่รอดและทัดเทียมท่าน โดยไม่ต้องคอยริษยาตัดรอนท่านเท่ากับช่วยป้องกันอุปนิสัยทำลายไม่ให้เกิดขึ้นด้วย และด้วยวิธีการเยี่ยงคนขับรถเมล์สายดงละครคือปฏิบัติต่อเด็กๆด้วยความอ่อนโยน แสดงให้เขาเห็นความเมตตากรุณาของท่านซึ่งมีผลประเสริฐกว่าการโปรยปลายโวหารหรือโอวาทมากนักเพราะการกระทำย่อมซาบซึ้งกว่าคำพูดเป็นไหนๆหลวงตาขออุทิศเรื่องนี้แก่คนขับรถเมล์สายดงละคร